ผมเชื่อใจคุณนะหมอ ยังไงผมฝากคุณดูแลพ่อของผมด้วย
มันเป็นหน้าที่หมออย่างผมอยู่แล้ว คุณไม่ต้องห่วงหรอก ว่าแต่คุณเถอะ อย่าเพิ่งบอกใครเลย เดี๋ยวจะพานใจเสียกันไปซะหมด ไป ไปดูคุณพ่อไป ไม่เป็นไร อย่าหวั่นไหว เหนื่อยก็พักผ่อนกายแล้วค่อยเดินต่อ อีกครั้ง ไม่ต้องรีบร้อนไป อย่ากังวล เรื่องใดๆหนักแค่ไหนไม่ต้องห่วงเพราะเราจะเคียงข้างกัน ต่อสู้ไปพร้อมกัน ไม่ว่าวันนี้หรือวันไหนขอให้จงวางใจว่าเราจะไม่ทอดทิ้งกัน ไม่ว่าจะสุขจะทุกข์แค่ไหนยังไงจงรู้ไว้ว่าทางที่เดินจะไม่ลำพัง เพราะเราและนายนั่นคือเพื่อนกันตลอดไป เพราะเราและนายนั่นคือเพื่อนกัน ตลอดไป
ขอบคุณมากหมอ ขอบคุณมาก